อ่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เนาะทุกๆคน วันนี้ยายวันก็ได้มาดูการเขาทำสวนผักชะอม ดูดูดูจ้างแพงนะเนี่ยวันวันละห้าร้อยนี่ <laughs> เออใจใจปั้มมากเลยเนี่ยเจ๊หวานเนี่ยเจ๊หวานจ้างวันละห้าร้อยเลยเนี่ย <laughs>
หญ้ามันรก
น่ะเป็นไงมั่งทำห้องแอร์แล้วมาตากแดด อย่างนี้ลุงก็ยังอยู่อีกเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ดูดูชะอมเนาะ ชะอมมันมันไม่ได้เอาหญ้านะเดี๋ยวนี้ก็มาเอาหญ้าออกหญ้าออกเสร็จแล้วเราก็ จะจะไอลิใบมันเนาะ ลิใบมันเพราะมันเข้าหน้าฝนละ มันก็จะมาทำการริใบมันเนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเนาะ โอ้ยลมดีบรรยากาศดีมากเลย เอฟ ซี บรรยากาศดีดีเย็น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  นู่น มาแล้วมืดฝนก็จะมาแล้วยายเอ้ยจะทันไหมนี่เนาะ อ้าวสู้สู้สู้ ช่วงโควิด อ้าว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 เร็วเนาะช่วยกันช่วยกันหลายๆบ้านให้มันเสร็จ นะคะเออนี่ก็มาแอบถ่ายสวนเขาเด้อ เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยมะนาวอึ <laughs> ภาษาไทยก็เรียกฟักทองเนาะเออ
คุณพี่พี่ขี้หนูปลานะเพาะไม่เต็มหมด
อันนี้ก็ อันนี้เพกหยัง นี่
สับปะรด
นี่อันนี้เสาวรสอ๋ออันนี้ต้นเสาวรส เอฟ ซี นี่ โครงการต่อไปก็คือเล้าไก่ <laughs> แล้วตรงนั้นก็เป็นที่เราเห็นนั่นก็เป็นถั่วลิสง หรือบ้านบ้านเราก็เรียกมาถั่วดินนี่เนาะ อืมอันนี้เขาก็ทำเสาวรส อันนั้นก้าพี่ขี้หนูอีก
เออพี่ขี้หนูปลา
ขี้หนูน้อยนั่นแหละ แมวนะกะ
อือฮะ
โอ้อันนี้อันนี้ พริกขี้หนูแมวรู้จักไหม เอฟ ซี พริกขี้หนูแมวไอเพชรไอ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 ลูกเล็กๆนะไอคิวแก้งนั่นนั่นนั่นอันนี้เสาวรส เสาวรส เขาห้องอะไรอย่างก็
เนี่ย
ภาษา
กระทกโลก
บ้านเฮามาอย่างก็
กระทกโลก
เออมาทกโลกเนี่ยนะคนไทยเขาก็เรียก เสาวรสแต่ไม่รู้ว่าคนลาวเรียกอะไรเนาะนี่ก็คือมะน้ำอึ น้ำอึหรือมะน้ำแก้วหรือว่าฟักทองเนาะ ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้ว เอฟ ซี ก็อย่าถ่ายพวกนี้แหละ นี่นี่กุ๊ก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 นะมีด้วยนกอย่างนี้
นก
ตกเลย นกมรดกอ่ะ
ฮะ ฮะ
นกมรดก
นกมรดกมันห้องจะได้ มรดกเอ
ตกตกกัน
เออ
หัวห้าร้อยเขาสั่งไว้
เอออันนั้นดูอันนั้นมันรุ่นเดียวกันก็
รุ่นไหน
ในสก้าน่ะ
เออรุ่นเดียวกันหมดอ่ะ
อ๋อมีสามตัว
อ่ามีสามตัว
โอ้ใครสนใจมั่ง เอฟ ซี กำลังจะเคาะเคาะ
ห้าร้อยห้าร้อย
<laughs> ภาษาไทยของห้องนกของวะ
นกมรดก
นกมรดกเออนั่นเห็นไหม เออเห็นไหมนกก็มีมรดกใน เอฟ ซี ดูซิดูซิเนี่ยวันนี้ยายวันมาได้เยอะนะ อืมนี่ เขาเป็นทำสวนเกษตรนะเศษ ชาวบ้านชาวบ้านว่างจากการทำงานเนาะก็มาเป็นงานอดิเรก อันนี้ฝนไม่ตก มันก็ทำให้แรงแห้งแล้งหน่อย อืมร่มรื่นดี อันนี้จะเป็นถั่วลิสง มาถั่วดินมาถั่วดินกะถั่วลิสง เนาะ